ครับมาต่อกันคลิปที่ 3 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกไส้หมู นะครับ ไส้อ่อน ทำโจ๊กนะครับ ตามหลักแล้วนะครับ การเลือกไส้หมูนั้นนะครับ เราจะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับ ตามที่เรา เห็นตามที่เรา ไปซื้อตามตลาดนะครับ แต่ ในทางสูตรเราแล้วนะครับ เรามีวิธีการเลือกไส้หมูที่แบบละเอียดนิดนึงครับ วันนี้ก็จะเอาวิธีการเลือกไส้หมูนะครับ ไส้อ่อนหมูนะครับ มาฝาก เพื่อนๆนะครับ ที่กำลัง อยากขายโจ๊กนะครับ อยากหาเครื่องเคียงนะครับ อยากหาไส้หมูนะครับ มาต้มขายนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ เลือกไส้อ่อนหมูนะครับ การเลือกไส้อ่อนหมูนะครับ ทางสูตรของทางร้านเราเนี่ย จะสังเกตง่ายๆครับ ก็คือ เราจะสังเกต ตรงนี้นะครับ ไส้อ่อนหมูนะครับ มันจะเป็นเราจะเลือกเอา อันที่มันใสๆนะครับ เราจะสังเกตนะครับ เราจะเลือกว่าไส้อ่อนยังสดยังใหม่นะครับ เราก็จะสังเกตดูที่ความใสนะครับ ความใสของไส้หมูนะครับ ให้สังเกตง่ายๆ ถามว่า มีหลายคนอาจจะบอกว่า ไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้มั้งนะครับ จริงๆแล้วก็ ถามว่าไม่เลือกก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราซื้อมาแล้วนะครับ เราได้ไส้หมูที่มัน ใช้ได้ไม่นานนะครับ หรือมีกลิ่นนะครับ นี่ก็คือข้อเสียของที่เรา ไม่เลือกนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตสักนิดนึงนะครับ เราดูสักนิดนึงว่าไส้หมูที่เราจะซื้อมาทำทานเองหรือว่าทำขายนะครับ หรือว่าใส่โจ๊กเนี่ยเราก็สังเกตสักนิดนึงนะครับ ว่าไส้หมูที่สด ใหม่แล้วก็สะอาดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ในการเลือกเราก็จะ ทางสูตรร้านเราก็จะเลือกในแบบ เป็นไส้ที่เป็นสีใสๆนะครับ จะสังเกตได้ง่ายนะครับ บางคนอาจจะถามว่า ไส้ที่ดี สามารถหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็ ถ้าจะให้ชัวร์จริงนะครับ ก็ตาม ห้างนะครับ ตาม บิ๊กซีหรือว่าตามแมคโครก็หาซื้อได้นะครับ ไส้ที่สะอาดแล้วก็ดูสดหน่อยนะครับ ก็แนะนำ นะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนการเลือกไส้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ